ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัคพรนามสกุลแหลมนาคม.1/2ที่26ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าวรรณกรรมเรื่องเด็กชายในชุดนอนลายทางค่ะ ผู้แต่งของเรื่องนี้นะคะคือจอห์นบอยค่ะ สำนักพิมพ์แพรวเยาวชนนะคะหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 202 หน้านะคะ ราคาหนังสือ 145 บาทค่ะ ก็สำหรับวรรณกรรมเรื่องนี้นะคะ จะเล่าถึงเด็กชายในชุดนอนลายทาง คือเรื่องราวจากหน้าประวัติศาสตร์ เล่าผ่านมุมมองของเด็กชายที่ชื่อบรูโน่ เด็กชายวัย9 ขวบผู้ไร้เดียงสาที่ต้องจากบ้านของตัวเอง มาอยู่ในบ้านหลังใหม่ซึ่งต่างไปจากเดิมมาก เขาต้องพยายามทำความเข้าใจว่าสถานที่แห่งใหม่นี้คือที่ไหนและสร้างเรื่องอะไร และเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ผู้เขียนคิดว่าการอ่านเรื่องนี้ให้สนุกควรอ่านโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร และดื่มด่ำไปกับปริศนาที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดปกหลังของหนังสือฉบับนี้ ครั้งแรกจึงบอกไว้แต่เพียงว่า หากคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ คุณจะออกเดินทางไปพร้อมกับเด็กชายวัย9 ขวบที่ชื่อบรูโน่ และไม่ช้าไม่นานคุณกับบรูโน่จะไปถึงรั้วแห่งหนึ่ง รั้วเช่นนี้มีอยู่ทั่วทุกแห่งบนโลก เราหวังว่าคุณจะไม่มีวันต้องเผชิญกับมัน ก็สำหรับวรรณกรรมเรื่องเด็กชายในชุดนอนลายทางก็จะเล่าไปถึงเด็กชายที่ชื่อว่าบรูโน่นะคะบรูโน่เขาก็ อาศัยอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งนะคะ เมืองใหญ่เลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็มีพ่อเป็นคนใหญ่คนโตนะคะ ก็แล้วคุณพ่อในขณะนั้นก็คือคุณพ่อก็ มีการเลื่อนขั้นแล้วก็ต้องไปประจำการอยู่ที่ ที่ที่หนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้ครอบครัว ของบรูโน่ต้องย้ายตามคุณพ่อไปนะคะ แล้วก็บรูโน่เนี่ยเขาก็มีเพื่อนอยู่ในเมืองด้วย ก็เลยต้องทำการจากลานะคะ แล้วก็ ได้ทำการย้ายไปที่ที่แห่งใหม่นะคะ พอถึงทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ยกเว้นบรูโน่ เพราะว่าบรูโน่รู้สึกเศร้า เพราะว่าต้องจากบ้านจากเพื่อน มาอยู่ที่แห่งใหม่ค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ชิน คุณพ่อคุณแม่ก็เลยให้ขึ้นไปเลือกห้องนอนกันก่อนนะคะ จากนั้นบรูโน่ก็ได้ไปเลือกห้องห้องหนึ่งค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างอยู่นะคะบรูโน่ก็เลยทำการส่องมองไปนะคะ ก็ไปเห็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหรือว่าเป็น บ้านหลังหนึ่งที่ห่างไกลแล้วก็ไม่มีบ้านใกล้ๆแถวนั้นเลยนะคะ ก็เลยไปถามแม่ว่า ที่แห่งเนี้ยคือที่ไหน นั่นแหละค่ะ ก็คุณแม่ยังไม่ทันตอบก็ไปเห็นคุณลุงคนหนึ่งนะคะ เขาก็ใส่ชุดดูดีเลยค่ะ แต่ว่าบรูโน่เนี่ยเหลือไปเห็นว่าตรงขากางเกงเนี่ยมีชุดนอนลายทางอยู่ค่ะ ก็เลยถามว่าคุณแม่เขาเป็นคนที่ไหนทำไมต้องใส่ชุดนอนไว้ข้างใน มันคือชุดอะไรประมาณนั้น แต่ว่าบรูโน่ก็ยังไม่รู้ค่ะว่ามันคืออะไร จากนั้นบรูโน่ก็ได้ออกไปเดินเล่นข้างนอก แล้วก็ไปถามนายทหารคนนึงค่ะว่า พาไปที่โรงรถหน่อยได้ไหม อยากได้ล้อรถ นายทหารคนนั้นก็เลยไปเรียกคุณลุงที่คนนั้นแหละค่ะว่า พาคุณหนูเนี่ยไปที่โรงรถเก่าหลังบ้านหน่อย เพราะว่าคุณหนูจะไปเอา ยางรถยนต์เพื่อมาทำชิงช้า ก็เลยพาคุณลุงก็เลยพาบรูโน่ไปนะคะที่ โรงรถหลังบ้าน บรูโน่ก็ได้ไปเห็นกับหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งที่ใหญ่อยู่นะคะ ก็เลยตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ก็พอได้ล้อเสร็จก็ไปทำชิงช้า แล้วก็บรูโน่ก็ได้นั่งเล่นนะคะ นั่งไปนั่งมาก็ได้ไปเห็นควันนะคะ ควันกลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะบนฟ้า บรูโน่ก็เลยที่ เลือกที่จะยืนบนชิงช้าเพื่อที่จะมองให้มันสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ เขายังตั้งหลักไม่ทันก็เลยทำให้เขาล้มนะคะ ล้มลงกับพื้น แล้วก็คุณลุงคนนั้นก็ได้เดินมาช่วยนะคะ แล้วก็พาไปทำแผลในห้องครัวค่ะ คุณแม่กลับมาก็ขอโทษ เอ้ย ขอบคุณ <laughs> คุณลุงคนนั้นไปหนึ่งรอบนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ วันต่อมาบรูโน่ก็ได้นั่งอยู่ที่ชิงช้า แล้วก็เห็นว่าคุณแม่ออกไปข้างนอก ก็เลยคิดที่จะหนีออกไปข้างนอกค่ะ ก็เลยพาไปที่โรงรถ หลังบ้านนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าต่างบานนั้นค่ะ แล้วก็ได้ทำการออกมาจากหน้าต่างนะคะ ในตอนที่คุณแม่ไม่อยู่ค่ะ แล้วก็ได้เดินมาเรื่อยๆ ผ่านลำน้ำต้นไม้ต่างๆมาจนมาถึงค่ายกักกันที่หนึ่งค่ะ ที่มีลวดหนามเต็มไปหมด แล้วก็ได้ไปเห็นเด็กชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดนอนลายทางนั่งเล่นอยู่ตรงรั้วเลยค่ะ ก็เลยเดินไปทักทายค่ะ ด้วยความที่สองคนนี้เห็นกันครั้งแรกก็เลยรู้สึกตกใจกันค่ะ แบบเอ้ยเป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บรูโน่ก็เลยได้ไปทำความรู้จักกับเด็กชายคนนั้น ซึ่งทำความรู้จักไปทำความรู้จักมาก็ได้รู้ว่าเด็กชายคนนั้นที่ใส่ชุดนอนลายทาง ชื่อว่าซามูเอลค่ะ บรูโน่กับซามูเอลเนี่ยอายุ9ขวบเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ ก็เลยทำการคุยนู่นคุยนี่ว่าแบบ เอ้ยทำไมนายมานั่งตรงนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่ และที่นี่คือที่ไหน ด้วยความที่ซามูเอลไม่อยากให้บรูโน่รู้นะคะว่าที่เนี่ยคือค่ายกักกัน แล้วก็ตอนนั้นก็เลยบอกบรูโน่ไปว่า อ๋อ มันคือฟาร์มน่ะ พวกเขากำลังสร้างกระท่อมอยู่ ฉันไม่มีแบบ ฉันคอย แล้วก็ในเนี้ย แล้วบรูโน่ก็ถามว่าในเนี้ยมีเด็กไหม ซามูเอลก็บอกว่าในเนี้ยก็มีเด็กนะ แล้วก็เราก็ทะเลาะกันบ่อย ฉันก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว ก็คือประมาณว่าไม่มีเพื่อนคบอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยทำความรู้จักกันนั่นไปนั่นมา แล้วก็เล่นกันนู่นนี่นั่นนะคะ จากนั้นก็ด้วยความที่เย็นแล้วบรูโน่ก็เลยกลับบ้านค่ะ และคุณแม่ก็มาพอดีนะคะ ก็เลยทำให้คุณแม่ไม่ได้สงสัยอะไรมากค่ะ ต่อมาก็วันต่อมาก็ไปเห็นซามูเอลนะคะกำลังเช็ดจานอยู่ในห้องครัวค่ะ ก็เลยเอาขนมไปให้กินนะคะ จากนั้นก็ ซามูเอลก็ทำการกินขนมที่บรูโน่ให้มาค่ะ จากนั้นก็มีนายทหารคนหนึ่งนะคะ มาเห็นพอดีค่ะ ก็เลยถามว่าใครอนุญาตให้กิน แล้วซามูเอลก็เลยบอกว่าบรูโน่เป็นคนให้มาค่ะ แล้วก็อนุญาตให้กินแล้ว และเขาก็เป็นเพื่อนของฉันด้วย แต่บรูโน่ก็บอกว่าเขาไม่ใช่เพื่อนของฉัน และฉันก็ยังไม่ได้อนุญาตให้เขากินด้วย ก็เลยทำให้ซามูเอลเนี่ยโดนลากไปที่ ค่ายนั้นนะคะ แล้วก็ไปทำการลงโทษ จากนั้นบรูโน่ก็เลยหนีออกมาเพื่อหาซามูเอลประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็ไม่เห็นเขาอะค่ะ ต่อมาก็วันที่ 5 ก็เห็นเขากลับมานั่งที่เดิม แต่ว่าตาด้านขวาของเขาเนี่ยค่ะมีบาดแผลนะคะ เขาก็เลยขอโทษ แล้วก็แบบเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม เราสัญญาจะดูแล นายให้ดีๆนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยสองคนนี้ก็เลยกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ด้วยความที่วันต่อมา ด้วยความที่บรูโน่ก็อยากรู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร เขาก็เลยทำการใส่ชุดนอนลายทาง แล้วก็ขุดทางเข้าไปในค่ายกักกันแห่งนั้นนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรค่ะ เพราะว่าซามูเอลได้บอกไปแค่ว่ามันคือฟาร์ม มันคือฟาร์มเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่รู้อะไรก็เลย ไปกับซามูเอลในนั้นเลยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนประมาณว่ามีนายทหารเนี่ยมาไล่ให้เขา เข้าถอดเสื้อผ้าแล้วก็เข้าไปในห้องห้องหนึ่งค่ะ ซึ่งห้องนั้นเนี่ยก็พอเข้าไปปุ๊บก็ มีคนอยู่จำนวนมากเลยค่ะ เขาก็พาคนจำนวนมากเข้าไปในนั้น แล้วก็ นายทหารข้างบนเนี่ยเขาก็ได้ทำการเทสารเคมีหนึ่งลงมานะคะ ทำให้แล้วเขาก็ปิดตายห้องนั้นไว้นะคะ จากนั้นก็ทำให้ทุกคนในนั้นเสียชีวิตค่ะ และพ่อแม่ของบรูโน่ก็เพิ่งมารู้ แล้วบรูโน่ก็ไม่ได้ข่าวอะไรเลยค่ะ เหมือนประมาณว่าบรูโน่หายออกไปเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปรู้ แล้ววันหนึ่งก็ได้ไปรู้ว่าบรูโน่เนี่ยได้เข้าไปในห้องนั้น ได้เข้าไปในค่ายกักกันแห่งนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ได้รู้ข่าวว่าบรูโน่เนี่ยได้ตายลงไปแล้วในห้องนั้นนะคะ ก็ทำให้โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ
ของเรื่องเด็กชายในชุดนอนลายทาง ระวังภัยอันตรายที่ไม่รู้จัก ความประทับใจที่มีนะคะ ก็รู้สึกว่าหนังสือเรื่องนี้เนี่ยสนุกสนาน แล้วก็ หนังสือเรื่องนี้ได้เล่าถึงการผจญภัยของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าบรูโน่ค่ะ แล้วก็ทำให้ในเรื่องเนี่ยก็ได้ไปเจอกับเด็กชายชื่อซามูเอล แล้วก็เป็นความ เป็นความสัมพันธ์ว่าแบบเขารู้จักกันได้อย่างไรแล้วก็เรื่องเนี่ยเดินทางไปยังไงแล้วก็จบเรื่องเนี้ย จบแบบไหนนะคะ ก็ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยสนุกสนานแล้วเขาก็เล่าได้ละเอียดด้วยค่ะ แล้วก็ตัวละครที่ดิฉันชอบนะคะตัวแรกนะคะก็จะเป็นเด็กชายที่ชื่อว่าบรูโน่ค่ะเพราะว่าเขาแบบ รัก เขาไม่อยากที่จะเสียซามูเอลไปนะคะก็คือ เขาเป็นเพื่อนรักกันนั่นเองนะคะก็ แล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเรื่องที่ทำผิดเนี่ยก็ควรที่จะขอโทษแล้วก็คืนดีกันอะไรอย่างนี้นะคะก็ยกตัวอย่างตอนที่บรูโน่ให้ขนมให้กับซามูเอลแล้วก็ทหารได้มาเห็นว่าซามูเอลเนี่ยได้รับขนมมาแล้วก็ถามว่าใครเป็นคนอนุญาตให้กินก็เลยบอกว่าบรูโน่เป็นคนอนุญาตให้กินแล้วเขาก็มาให้ฉันเองด้วยแล้วก็บอกว่า เขาเป็นเพื่อนของฉันแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นบรูโน่ได้บอกไปว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เพื่อนของฉันแล้วฉันก็ไม่ได้อนุญาตให้เขากินด้วยก็เลยตอนนั้นทำให้แบบบรูโน่เอ้ยซามูเอลเนี่ยก็เลยทำให้โดนทหารเนี่ยทำลายร่างกายนู่นนั่นแล้วก็ทำให้แบบบรูโน่เสียใจที่แบบคนที่ทำให้เพื่อนเจ็บเนี่ยคือตัวเราเองแล้วก็นั่นแหละค่ะทำให้เขาขอโทษแล้วก็ขอให้มาเป็นเพื่อนกันใหม่ได้ไหมก็เลยทำให้รู้สึกว่าตรงเนี้ยทำให้รู้สึกชอบบรูโน่ค่ะ ต่อไปก็เป็นตรงที่ ซามูเอลค่ะซามูเอลอันนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะตรงที่ เขาแบบไม่อยากให้ เขาเป็นเด็กที่อยู่ในสถานกักกันแล้วก็ มีความน่าสงสารเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยแล้วก็ได้มารู้จักกับบรูโน่ค่ะก็เลยทำให้ รู้สึกว่าแบบ ตัวละครเนี้ยเด่นขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้แบบ สองคนนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วแบบ มันมีสีสันมีความสนุกสนานแล้วเขาก็ เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่รู้จักกันโดยนู้นโดยนี้แล้วก็ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันแบบยากลำบากแล้วก็เขาก็ได้เสียชีวิตพร้อมกันนะคะก็ทำให้แบบรู้สึกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันได้สร้างถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนสองคนค่ะ ขอบคุณค่ะ